มาแล้วนะครับ ตัวก่อกวน หาเลย หาอะไร ตะกุยดิ อ้าวทำไมอ่ะ โอ้ขี้เกียจแล้วเนี่ย ก่อกวนอะไรนี่ ไม่เอา ไม่เอา นี่ ไม่เอา จะใส่ถุงดำ ก่อกวนทำไม ก่อตัวก่อกวนครับ อ่ะ อ่ะไป ไป เนาะก่อกวนเข้าไป ก่อกวนเข้าไป อืม เอา เอาเข้าไป เอา กัดไป กัดไป ไม่ได้กลัวฟันหักเลยนะ ไม่ได้กลัวฟันหักเลยนะโซดา พอแล้วลูก มาขอคืน ขอคืนนะ ขอคืนนะ เข้าใจไหม อืม แน่ ไม่ยอมให้คืนอีก อ้าว อ้าว มาขอคืนเร็ว